เรียบเรียบร้อย ได้กูเลย นี่ครับทีมงานสุดตูดครับวันนี้มาตีหน้าดินกันนะครับนี่ครับนากายครับเล่นหลิวอยู่
อากายมองไม่เห็นมืดตึบเลย
นี่ครับเมนูไก่หมุนนะครับ
ไก่หมุน
ดูนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ มิติใหม่ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าได้กินดีหรือว่ากินไม่ดีนะครับ จะกินดีๆหรือจะไม่ได้กินเลยก็ได้นะ อาจจะหล่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาตีวันนี้
หนึ่งร้อยปีผ่านไป
กำลังได้ที่แล้วครับ กำลังจะได้กินแล้วครับหลังจากรอคอยมา
นี่ ถือข้าวรอแล้วครับ
อืม
หิวมาก
เหลืองจับหูเลยครับ
อืม
ยอดครับไก่ป่านะครับ ไก่ป่าซื้อมา
จากตลาด
อยู่ในป่าก็คือไอ้อยู่อ่างก็คือไก่อ่างครับไม่ใช่ไก่ป่าครับไก่อ่างครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ ไก่หันครับผมโอ้โห สุดยอดไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ นี่ ดูดูดูหน้าไก่ดูหน้าไก่หิวจัด หิวจัดไก่ตัวนี้กว่าจะสุกเกือบสามชั่วโมงนะครับ แดกดีๆไม่ได้ครับต้องแดกแบบลำบากลำบากครับ
นี่ที่ร้อง
ถึงเวลาบับ
ไม่ละลายหรอ ไม่ละลายปะ
ไม่อะไรไม่อะไร
อือหือครับ
พูดลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ แล้วดูลีดแล้วมึงเอาลีดมามัดแล้วโหเสียดายเลยสัตว์หมดยังอ่ะ
น่ากินนะครับ อืม ดูลีดมาแล้ว
ตัดดิตัดดิ
เกือบไม่หมดแล้ว
ไอ้เชี่ยน้ำจิ้มจะหกนี่ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเจ๊นกนะครับนี้
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสุดตูด THAILAND นะครับวันนี้จะมาเดินหนอน ระยองครับ พิกัดขอไม่บอกครับยังเปิดเผยไม่ได้ครับเพราะว่า ยัง test อยู่ในระหว่าง test เหยื่ออยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาลอง test แต่ยังไม่บอกว่าเป็นเหยื่ออะไรแต่บอกว่าเป็นใต้น้ำ รอดูแล้วกันนะครับผลงานวันนี้
อืม
สองสาม
เนี่ยปลาช่อนตัวแรกครับ ไม้แรกโดนเลยครับตกเท็กซัสอ่ะ นี่ครับดูปลา ไซส์โลครับดันโลเลยประเดิมแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานต่อไปครับว่าจะได้สักกี่ตัววันนี้
น้ำไหม
อืม
น้ำ
อืมบอกเลยว่ามันคืออะไร โอเคป่ะ น้ำแหละ บอกกูเลย อืมน้ำเราก็ ทำไมไม่กัดวะ
เรียบร้อยครับ ปักครับนี้คอปักเล่นครับ
แต่คนตัวแรกอย่างนั้น
คอปักครับวันนี้
ครับดูฝีมือนะคิวครับ
สุดยอดครับคอปักยังไงก็โดน เช้าๆนะครับ
โดนแล้วโดนแล้วปนินนะปนิน
โอ้ยลอยนิ่มๆ ปนินครับ เคบุรี
อะไร
เรียบเรียบร้อย หักไปแล้วครับ หักไปแล้วครับตัวเดียวครับจบงานเลยครับ สุดยอดสองโลขึ้นแน่นอน โอ้ มันสุดๆครับตัวนี้ ไม่เล็กเลยนะครับใหญ่มาก
ช่อนยักษ์
คันหักไปเรียบร้อย
คันของซุปตาแล้วด้วย
คันซุปตานะครับนี่ครับ นี่ครับ
ซุปตาแข็งๆแล้วยังหักแล้ว
หักครับเรียบร้อยจบครับ
เนี่ยนากายคนแห้วของเรามาแล้วนากาย
เคลียร์ปลดเลย กูบอกให้มันไปตั้งแต่แรกแล้ว
กูวิ่งไม่ทัน
ก็กูบอกให้มันตั้งแต่นี่แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาตีปลาช่อนข้างทาง
ครับหน้าแมคโครครับข้างทางของแท้
ไง มาดู
โอ้ย มาแลกกันเลยครับ
มาแลกกันเลยครับ โดนนะครับไม่โดนนะครับ
มาแลกกันโดนเลยครับข้างทางครับ